เจ็ด ตรวจยกนังหรือตับ ตับอยู่ตรงไหน ตับนั้นอยู่ที่ชายโครงขวาข้างขวานะ มีตับแก่อย่างหนึ่ง ตับอ่อนอย่างหนึ่ง ติดต่อกัน แน่นอนจ๋าบอกแล้วว่าเราจะไปเขียนว่ามีตับแข็งอย่างหนึ่ง ตับอ่อนอย่างหนึ่งแบบกระดูกไม่ได้นะ เพราะว่าถ้าตับแข็งอย่างหนึ่งนี่แสดงว่าทุกคนต้องรับประทานสุรากันหนักหนามากเลยนะ เอาใหม่นะ ตับนั้นอยู่ที่ชายโครงขวา มีตับแก่อย่างหนึ่ง ตับอ่อนอย่างหนึ่งติดต่อกัน การตรวจตับให้ตรวจที่ใต้สวาบข้างชายโครงขวา สวาบก็คือตั้งแต่ชายโครงไปถึง เรียกว่าไอแอคเคสอะนะ ไอตรงที่เราจับแล้วเราเท้าสะเอวเนี่ย เนี่ยช่วงเนี้ยตั้งแต่ชายโครงไปถึงตรงที่เราจับเท้าสะเอวเนี่ยเขาเรียกว่าสวาบนะ เอานิ้วเนี่ยสอดเข้าไปตามชายสวาบใต้ตลอดทั่วชายโครงนะ ไล่ไล่ไล่ตรวจดู ถ้าตับปกติก็จะไม่ปรากฏว่าจะมีอะไรแลบหรือเป็นก้อนอย่างใด วิธีการตรวจนี้จบแล้วนะ อีกอันก็มีวิธีตรวจอีกอย่างหนึ่ง คือเอามือซ้ายคว่ำลงที่บนชายโครง แล้วเอามือขวาเนี่ยเคาะมือที่คว่ำนั้น ถ้ามีเสียงดังติ๊กติ๊ก รู้สึกโปร่งไม่ทึบ อย่างนั้นถือว่าปกติ ส่วนตับที่พิการจะเสียงดังปุปุและฝ่ามไม่แน่น และบางทีมีเสียงแกร่งแข็งกระด้าง พวกเหมือนถ้าสมมติว่าตับเราดันแข็งใช่ไหม ตับแข็งจริงจังเนี่ยมันเคาะไปมันก็เหมือนเคาะในสิ่งที่แข็ง มันก็จะแข็งกระด้าง อาการที่พิการนั้นก็จะมีหลายประการ ก็มีอยู่สี่ประการที่เขาระบุไว้ในส่วนของตรวจร่างกาย การตรวจตับก็คือ ตัวที่หนึ่ง โรคตับบวม ถ้าเกิดว่าตับบวมก็จะมีเสียงดังปุปุ ปอปาสระอุ ปุปุ ตรงที่ชายโครงจะนูนสูงขึ้น เพราะมันบวม ถูกไหม มันก็จะดันชายโครงให้นูนสูงขึ้น รู้สึกอึดอัดตามชายโครง ก็มันบวมขึ้น มันก็ต้องอึดอัดเป็นธรรมดา ปวดเสียดตามชายโครงถึงหัวใจนะ มันก็อยู่ใกล้กันอะ ยิ่งมันบวมมาก มันก็จะมีสเปซที่มากขึ้น มันก็จะดันไปถึงหัวใจ หายใจเสียวในหัวใจเลยนะ เพราะมันดันขึ้นไง ถ้านอนแน่นหายใจไม่ออก ถูกไหม มันบวมไง ถ้านั่งจึงสบาย จริงๆต้องเรียกว่าสบายกว่านอนนะ บวมมือและเท้าสะท้านร้อนและหนาวดังเป็นไข้ เมื่อมันบวมหมายความว่ามันกำลังอักเสบแล้ว เพราะฉะนั้นมันก็จะมีการเป็นไข้นะ ก็จะสะท้านร้อนสะท้านหนาวเกิดขึ้นนะ ถ้าเกิดว่าโจทย์ตั้งมาว่า ผู้ป่วยมาด้วยการรู้สึกอึดอัดตามชายโครง ปวดเสียดที่ชายโครงถึงหัวใจ แล้วก็หายใจแล้วเสียวในหัวใจนะ ถ้านอนแน่นหายใจไม่ออก ต้องนั่งจึงจะสบาย มือเท้าบวมแล้วก็ สะท้านร้อนสะท้านหนาวดังจะเป็นไข้ เมื่อท่านตรวจร่างกายพบว่ามีเสียงดังปุปุท่านจะ วินิจฉัยว่าผู้ป่วยรายนี้เป็นโรคอะไรก็บอกไปว่าโรคตับบวมประมาณนี้นะ กรณีที่สองของการตรวจยกนังแล้วเกิดการขึ้นตับหรือเป็นฝีที่ตับ เมื่อมันมีเม็ดเกิดขึ้นในตับสเปซก็ต้องสเปซของตับก็ต้องมากขึ้นถูกปะมันก็ต้องบวมอยู่แล้ว มันก็เหมือนเดิมก็ให้ชายโครงเนี่ยก็บวมขึ้นเพราะตับมันมันมีอะไรบางอย่างตุ่งขึ้นมาใช่ไหม แต่มันจะพิเศษกว่าข้อโรคตับบวมเมื่อกี้ตรงที่มันจะมีสีดำแดงเขียวช้ำเลือดช้ำหนอง บางคราวเป็นเม็ดผื่นมีพิษร้อนที่ชายโครงด้วยนะ ให้ร้อนและปวดเจ็บที่ตับก็มันเป็นฝีอะเนาะบางคราวอาเจียนแล้วก็ลงไปโลหิตยังมีอาการต่างๆอีกหลายอย่างเวลาที่มันการนี่คือการผุดขึ้นในตับไง แต่ว่าในช่วงตรวจร่างกายมันจะมีความเป็นวิทยาศาสตร์โบราณมันก็จะใช้คำว่าถ้าการขึ้นตับหรือเป็นฝีที่ตับคือเขามองเม็ดนั่นน่ะว่าเป็นฝีอย่างเงี้ยนะ ก็จะทำให้มีโลหิตตกออกมาบางครั้งก็อาเจียนแต่มันจะปวดเจ็บแล้วก็จะมีเม็ดผื่นขึ้น สาม โรคตับย้อยการตรวจนั้นให้เอานิ้วมือเนี่ยสอดเข้าไปใต้ชายโครงอย่างที่เราแสดงให้ดูนะจะพบชิ้นเนื้อเหมือนหมูแลบออกมาจากชายโครงห่างหนึ่งนิ้วเศษม้ามไม่ได้ระบุว่าจะต้องหนึ่งนิ้วเศษแต่ตับจะระบุหนึ่งนิ้วเศษและถ้าถามว่า ม้ามกับตับตรวจต่างกันยังไงก็บอกว่าไม่ต่างละค่ะต่างกันที่ข้างซ้ายข้างขวานะคะนะ อาการของโรคตับย้อยนะพิเศษคือจะมีอาการเป็นไข้จับสั่นเสมอขีดเส้นใต้คำว่าเสมอร่างกายจะซูบซีดผอมนะเป็นตับย้อยจะซูบซีดผอม เหลืองและอาการอื่นๆอีกหลายชนิดตับย้อยจบ ต่อไปเป็นโรคตับโตเขาเขียนไว้ว่าการตรวจให้เอามือเคาะที่ชายโครง ตับโตต้องเอามือเคาะที่ชายโครงเขียนไว้ในในนิยามเลยนะ ซึ่งจะได้เสียงอะไร ความโตความคับอยู่มันก็จะได้ยินเสียงทึบใช่ไหม และก็จะ ไม่โปร่งตรงข้ามกับตับปกติตับปกติก็คือจะ เคาะแล้วจะทึบและโปร่งต้องโปร่งนะตับดีๆนะจะต้องโปร่งเพราะว่าเลือดจะได้ไหลเวียนในนั้นได้ถ้าเสียงทึบแล้วไม่โปร่งเนี่ยอืมมันแน่นละ มันแล้วมันก็จะมีเสียงแข็งกระด้างตับโตจะแข็งกระด้างด้วยคนเป็นตับโตก็จะไอแห้งผอมเหลือง ผิวซีดขาวตาขาวปัสสาวะขาวอันนี้เป็น keyword เลยนะผิวซีดขาวตาขาวปัสสาวะขาวตัวนี้ไม่มีในคัมภีร์อื่นนะ กินไม่ได้นอนไม่หลับตับพิการนั้นยังมีโรคอื่นๆอีกหลายชนิด อย่างถ้าเป็นกระษัยปวก keyword ของมันจะบอกว่า ครั้นนานเข้าจะทำให้ผิวเนื้อขาวซีดอ่ะผิวเนื้อขาวซีดใช่ไหมแล้วก็เผือดผอมแห้งลงมิทันรู้เป็นฝีปวกเนี่ยมันก็ต้องมีประโยคอย่างนั้น แต่ถ้าเกิดว่ากระษัยลิ้นกระบือก็จะใช้คำว่า เออกระทำให้ครั่นตัวให้ร้อนให้จับเป็นเวลาให้จุกแน่นบริโภคอาหารไม่ได้นะบริโภคอาหารไม่ได้เหมือนกันนอนไม่หลับเป็นนิดไหมคำเขาต้องมีนอนไม่หลับเป็นนิดให้กายซูบผอมแห้งไปครั้นนานเข้ากระสายแตกออกเป็นโลหิตไหมจริงๆก็คือออกเป็นโลหิตเหมือนกันแต่มันจะมีน้ำเหลืองไหลซึมเข้าไปในลำไส้ใหญ่ไส้น้อยให้ใส่พองท้องใหญ่แต่ชีวมานกระไซอะไรอย่างเงี้ยมันจะมี keyword ของเขาแต่ถ้าเกิดว่าเอาอยากผิวเหลืองไหมกระษัยเต่า ให้กายซูบผอมผิวเนื้อเหลืองดังขมิ้นต้องมีดังขมิ้นด้วยนะกระษัยเต่าใช่ไหมส่วนกระษัยปวกคืออะไรนะ ผิวเนื้อขาวซีดปวกมันซีดนะเดี๋ยวเราไปพูดเรื่องกระษัยกันอีกทีหนึ่ง ก็เนี่ยประมาณเนี้ยมันจะต้องจำ keyword ของเขาเช่นเดียวกันกับอันเนี้ยถ้าเป็นเล่มของการตรวจร่างกายมันจะใช้แบบภาษาออกแนวสมัยใหม่ละนะก็จะเป็นแบบกินไม่ได้นอนไม่หลับอะไรประมาณแค่เนี้ยพอเราได้ยินปุ๊บเราก็รู้แล้วว่าเราจะตอบด้วยโรคอะไร ในตรงจุดนี้ก็มีอยู่สี่โรคก็คือโรคตับบวมการขึ้นตับหรือเป็นฝีที่ตับสามตับย้อยเอ่อแล้วก็โรคตับโตอันนี้ตับย้อยก็เอาไปทาบกับม้ามย้อยได้ตรงที่ถ้าย้อยปุ๊บก็คือน้ำลายย้อยใช่ไหมแต่อันนี้จะย้อยออกมาหนึ่งนิ้วเศษแต่ว่าของม้ามเนี่ยไม่ได้ระบุตรงในเฟสแรกใช่ไหมแต่ว่าไประบุเฟสหลังว่ามีอยู่สามเลเวลจำได้นะ จุดสำคัญของตับย้อยอีกอย่างก็คือสั่นเสมอเลยนะนอกจากหิวแล้วหิวจนตัวสั่นด้วยนะ ก็เพราะอะไรเพราะว่าร่างกายซูบซีดผอมก็เลยหิวจนตัวสั่นเหลืองด้วยนะอันนี้ก็คือนิยามของโรคตับย้อยถ้าเกิดเรามีโจทย์ตั้งขึ้นมาว่าผู้ป่วยมาด้วยอาการเอ่อ ร่างกายซูบซีดผอมเหลืองและมีอาการเป็นไข้จับสั่นเสมอโอ้โหยังไม่ต้องตรวจเลยนะ จะตอบได้เลยว่าคือโรคตับย้อยใช่ไหมแล้วยิ่งถ้าบอกว่า ตรวจร่างกายพบชิ้นเนื้อเหมือนลิ้นหมูแลบออกมาจากชายโครงห่างมาหนึ่งนิ้วเศษข้างขวา เรียบร้อยเลยนะ โรคตับย้อยแล้วถ้าเกิดว่าการขึ้นตับล่ะอย่างน้อยมันต้องมีตกโลหิต ทางทวารก็คือลงเป็นโลหิตก็คืออุจจาระเป็นโลหิตเป็นเลือดนะบางครั้งก็อาจจะมีอาเจียนคนไข้แบบมีถ่ายเป็นเลือดนะบางครั้งก็มีอาเจียนแล้วก็รู้สึกร้อนแล้วก็เจ็บบริเวณชายโครงด้านขวาชายโครงบวมด้วยแล้วก็มีเม็ดผื่นขึ้นสีดำสีแดงสีเขียว ตรงผิวมีการช้ำเลือดช้ำหนองเหมือนฝีข้างในมันแตกแล้วมันลามนะให้เราคิดภาพประมาณนี้เนาะคือ เพื่อนๆอาจจะคิดไปบางคนอ่ะชอบที่จะเทียบว่าเอ้ยแผนปัจจุบันชื่อเอ่อชื่ออะไรแน่นอนอ่ะแผนไทยประยุกต์หรือว่าการเรียนในมหาวิทยาลัยจ๋าว่าเขาเทียบหมดแม้แต่แผนกอที่เรียนอยู่จ๋าก็เห็นเขาเทียบนะ แต่ความเห็นส่วนตัวจ๋าเทียบแต่จ๋าไม่ยัดเยียดให้มันเป็นโลกเดียวกัน ต่อให้ชื่อมันเหมือนกันมันก็ไม่จำเป็นที่ว่าวิถีของแผนไทยก็จะมองเช่นนั้นเพราะเดี๋ยวตัวยาเราก็จะมีอีกเป็นตำรับสำหรับโรคนั้นๆนะ ถึงแม้ไอ้ที่เขาเขียนอยู่ในเล่มสองเนี่ยอันนี้จะแทรกความเห็นส่วนตัวนะ คลิปสำหรับสอบจบแค่นี้หลังจากนี้เป็นความเห็นส่วนตัวล้วนๆเพราะว่าจะจะสังเกตว่าจะไม่ค่อยเทียบกับโรคแผนปัจจุบันกับโรคของแผนไทยที่อยู่ในตำรามากนะเพราะเท่าเท่าที่จ๋าเห็นเนี่ยแผนไทยที่เขียนในตำราหลายๆอย่างอ่ะก็แทรกเข้าไปเยอะมากแล้วนะจ๋าไม่อยากที่จะไปทำให้มัน เอ่อผิดวิธีของเขาไปมากกว่านี้นะจ๋าอยากรู้จักเขาในแบบที่เป็นเขา แล้วก็มุมมองส่วนตัวเวลาอ่านหนังสือแล้วก็การทำความเข้าใจจะให้ความเป็นปรัชญา ความเป็นธรรมชาติแผนไทยอะถ้าเปรียบเป็นงานวิจัยก็เหมือนงานวิจัยเชิงคุณภาพที่มีความละเอียดไม่จำเป็นที่จะต้องจับเพราะว่าทุกอย่างมันเป็นแบบองค์รวมมันเป็นบูรณาการแต่ถ้าเป็นวิทยาศาสตร์หรืออะไรเนี้ยมันมีความเป็น ในโลกเนี้ยมีหนึ่งเดียวสำหรับจ๋าเลยนะ คนที่เป็นอาจารย์สมัยก่อนอ่ะจ๋าเคยเรียนกับคนที่ไม่ใช่แม้แต่การมอบตัวศิษย์เนาะเป็นแบบสอนกันแบบอยู่ด้วยกันนะ เขาสอนกันอีกแบบหนึ่งมันเป็นวิถีของมัน บางคนยิ่งกว่าวิถี เป็นในเชิงฌานน่ะ เราเอาหนังสือไปทาบกับเขาไม่ได้เพราะมันละเอียดไม่พอ ถ้าไม่เคยเจอก็ไม่เคยสัมผัสแต่จ๋าก็มีโอกาสได้เคยเจอชนิดแบบแค่เอาอะไรมาวางก็หายปวดได้ จากคนที่ไม่เคยเชื่อเลยนะก็เห็นเยอะๆหลายๆครั้งก็เพียงแต่ว่าพิสูจน์ไม่ได้เท่านั้นเอง สิ่งที่ยืนยันได้ก็คือผลลัพธ์ทางการรักษา เพียงแต่ว่าคนสมัยนี้บางคนไม่เคยเจอก็บอกว่าเพี้ยน หลอกลวงนะ ต้องเคยเจอของจริงเราจะรู้ว่าอืม คุยไปคุยมาเดี๋ยวสายมูอีก ยืนยันว่าเป็นจบวิทยาศาสตร์นะเชื่อเฉพาะเคสที่เชื่อได้เคสไหนหลอกลวงก็ดูออกนะบอกก่อน คุยเรื่องเปรียบเทียบโลกกับแผนปัจจุบัน ยาวมาจนป่านนี้ว่าทำไมถึงไม่อยากทำให้มันไปจับจากไม่อยากไปพาเพื่อนๆไปเทียบให้อยู่กับแผนปัจจุบันจนเกินไป จะอยากให้เพื่อนๆรู้จักความเป็นแผนไทยที่แท้ทรู มันยาก แต่น่าค้นหา